ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เผยผีหมายตาโบป้าแบ็คขวาดาวรุ่งสปอร์ติ้ง Manchester United ตกเป็นข่าวให้ความสนใจในการเซ็นสัญญาซาวาดอร์โบป้าแบ็คขวาดาวรุ่งของสปอร์ติ้งลิสบอน เจ้าหนูวัย 18 ปีเล่นได้ทั้งตำแหน่งแบ็คขวาและมิดฟิลด์ริมเส้นขวา อีกทั้งถูกโยงไปเปรียบเทียบกับนูโน่เมนเดสแบ็คซ้ายที่ได้รับการปลุกปั้นขึ้นมาโดยสปอร์ติ้งกระนั้นโบป้ามีส่วนสูงประมาณ 188 เซนติเมตร ทำให้เขามีจุดเด่นในเรื่องของร่างกายสำหรับการเล่นเกมรับ เขาลงเล่นให้กับทีมสำรองของสปอร์ติ้งอย่างเป็นประจำ ก่อนจะได้รับรางวัลตอบแทนถูกรุยบอเจสกุนซือของทีม ดันขึ้นไปเล่นกับชุดใหญ่ในเดือนที่แล้ว และทำ2ตุงในเกมฟุตบอลถ้วยชนะอัลแบกา โบป้าได้รับรางวัล Man of the Match จากเกมดังกล่าวและกลายเป็นดาวรุ่งรายแรกนับตั้งแต่ปี 1938 ที่ยิงเบิ้ล2ตุงในการประเดิมสนามกับทีมชุดใหญ่ของสปอร์ติ้ง สโมสรอื่นในยุโรปเช่นเรอัลมาดริดก็จับตาดูความก้าวหน้าของเขาอยู่ แต่เชื่อว่าแมนยูไนเต็ดได้ติดต่อสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญากับเขาแล้ว ตอนนี้อามาดเดียโลถูกใช้งานในตำแหน่งวิงแบ็คขวาแต่ปีศาจแดงยังไม่ไว้วางใจกับการเล่นเกมรับของเขา แมนยูไนเต็ดทราบความเคลื่อนไหวในตลาดซื้อขายแต่ก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะเสริมทัพหนักในเดือนมกราคม พวกเขาจะโฟกัสไปที่การตามหาแดนกลางหลังสัญญาของกาซิมิโร่กำลังนับถอยหลังและคอบบี้ไมนูต้องการย้ายเพื่อโอกาสลงเล่นมากกว่านี้ พวกเขาเคยสอบถามถึงคาร์ลอส บาเลบาของไบรตันและคอนเนอร์กาลาเกอร์ของแอตเลติโกมาดริดและทั้งสองคนยังเป็นเป้าหมายที่พวกเขาจับตามอง พวกเขายังชื่นชอบอดัมวอร์ตันและเอลเลียตแอนเดอร์สันด้วย แต่ไม่ได้ถูกมองว่าเป็นตัวเต็งที่จะคว้าพวกเขาจากการแข่งขันแย่งตัวที่กำลังเพิ่มขึ้น แมนยูเปิดเจรจากับเอเย่นของกองหน้าที่กำลังอึดอัดกับต้นสังกัด ความขัดแย้งภายในอาจเปิดโอกาสให้ปีศาจแดงได้ตัวนักเตะในราคาย่อมเยา มีรายงานว่า Manchester United ได้ติดต่อไปหาจอร์จเมนเดสเอเย่นคนดังเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับอนาคตของคาริมอาเดเยมีกองหน้าของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ปีศาจแดงเพิ่งผ่านตลาดนักเตะซัมเมอร์ที่ประสบความสำเร็จซึ่งพวกเขาใช้เงินกว่า 200 ล้านปอนด์เพื่อเสริมแนวรุกด้วยมาชุดคุนย่าไบรอันเอเบโมและเบนจามินเชสโก คุนย่าและเอมเบโมต่างปรับตัวได้อย่างรวดเร็วขณะที่เชสโกประสบปัญหาอาการบาดเจ็บที่เข่าก่อนที่จะได้พิสูจน์ฝีเท้าอย่างเต็มที่ซึ่งความรุนแรงของอาการยังไม่ได้รับการเปิดเผย ด้วยความตั้งใจของยูไนเต็ดที่จะสร้างทีมลึกและมีประสิทธิภาพในระยะยาว พวกเขาจึงมองหากองหน้าเพิ่มเติมโดยสถานการณ์อนาคตที่ไม่แน่นอนของโจชัวเซิร์กซีอาจผลักดันให้ต้องมีการเสริมทัพเพิ่มอีก ตามรายงานจากสื่อเยอรมันบิลยูไนเต็ดแสดงความสนใจในตัวอาเดเยมี่วัย 23 ปี ซึ่งกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สบายใจในดอร์ทมุนด์ท่ามกลางความกังวลเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเขากับผู้จัดการทีมนิโก้โควัช ยูไนเต็ดได้พูดคุยกับเมนเดสซึ่งเป็นตัวแทนของเลนี่โยโรและมานูเอลอูกาเต้นักเตะของสโมสรในปัจจุบันเพื่อทำความเข้าใจสถานการณ์อย่างละเอียดข้อเรียกร้องสัญญาคือจุดปัญหาของอาเดเยมี่ความตึงเครียดของอาเดเยมี่ส่วนหนึ่งมาจากสัญญาที่กำลังจะหมดลงในปี 2027 แม้ดอร์ทมุนด์จะยังไม่รู้สึกกดดันในตอนนี้แต่ก็มีความตระหนักว่าหากปล่อยให้สถานการณ์ยืดเยื้ออาจกลายเป็นเรื่องยุ่งยากได้ ในการเจรจาต่อสัญญาอาเดเยมี่และเมนเดสต้องการสัญญาระยะยาวที่มีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาซึ่งถือเป็นสิ่งที่ดอร์ทมุนด์ไม่ค่อยยอมรับแต่ก็มีรายงานว่าพร้อมเจรจาในประเด็นนี้ ทั้งสองฝ่ายยังจับตาความสัมพันธ์ของอาเดเยมี่กับโควัชอย่างใกล้ชิดทั้งคู่ถูกมองว่าไม่ค่อยลงรอยกันและความตึงเครียดก็ปะทุออกสู่สาธารณะเมื่ออาเดเยมี่ขว้างขวดน้ำลงพื้นด้วยความหงุดหงิดหลังถูกเปลี่ยนตัวก่อนช่วงเบรกทีมชาติ ผมคิดว่านั่นไม่จำเป็นโควัชกล่าวเขาโกรธได้เป็นเรื่องปกติแต่แบบนั้นมันเกินไปเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วแม้ความสนใจของยูไนเต็ดในตัวอาเดมี่จะเป็นข่าวล่าสุดแต่แข้งทีมชาติเยอรมนีรายนี้เคยตกเป็นข่าวกับเชลซีและลิเวอร์พูลมาก่อนอย่างไรก็ดียังไม่มีสัญญาณว่าอีก2สโมสรจะเข้าร่วมการแข่งขันล่าตัวในตอนนี้ อาร์เซนอลได้ติดต่อเอเย่นของคาริมอาเดเยมี่กองหน้าดอร์ทมุนด์และตอนนี้ดูเหนือกว่าแมนยูไนเต็ดในศึกชิงตัวนักเตะช่วงตลาดเดือนมกราคม ที่มาทีมทอล์กลิเวอร์พูลแมนซิตี้และสเปอร์กำลังจับตาอองตวนเซเมนโยปีกบอร์นมัธเพื่อย้ายทีมช่วงหน้าหนาวที่มาสกายสปอร์ตนิวส์แต่แมนยูไนเต็ดพยายามเร่งเครื่องปิดดีลเซเมนโยให้ได้ก่อนตลาดจะเปิดที่มามาร์คบรัส ทำลายมรดกป๋าเอริกคันโตนาเปิดใจทุกประเด็นแมนยูยุคเซอร์จิมและคลิฟแมนยูภายใต้การบริหารของเซอร์จิมซึ่งเข้ามาซื้อหุ้นขนาดเล็กผีแดงเมื่อปี 2024 มีการเปลี่ยนแปลงทั้งภายในและภายนอกสโมสรโดยเฉพาะอย่างยิ่งสไตล์การเล่นของทีมที่ป๋าได้สร้างเอาไว้จนทำให้แมนยูไนเต็ดยิ่งใหญ่ในวงการฟุตบอลแถมยังมีแผนที่จะสร้างสนามเหย้าใหม่ที่มีความจุถึง 100,000 ที่นั่งแทนโอลด์แทรฟฟอร์ดสังเวียนในตำนานของทีม คันโตนาซึ่งก่อนหน้านี้เคยออกโรงจวกเจ้าของอินีออสบริษัทเคมีภัณฑ์ระดับโลกมาแล้วเมื่อต้นปีนี้เรื่องการปลดพนักงานที่สโมสรและถึงขั้นกล่าวหาว่าสโมสรขายจิตวิญญาณของตัวเองไปแล้วและล่าสุดกองโต้จัดหนักเซอร์จิมอีกครั้งหลังเห็นทีมรักกำลังเดินผิดทาง ผมมีความหลงใหลและโปรเจกต์อื่นๆอีกมากมายแต่ผมคิดว่ามันคงจะ2 หรือ 3 ปีแต่ผมอาจจะวางเรื่องเหล่านี้เอาไว้ก่อนแล้วพยายามมอบบางสิ่งกลับคืนให้สโมสรแห่งนี้สโมสรที่ได้มอบทุกอย่างให้กับผมแต่เขาดูไม่สนใจเลยผมทำในสิ่งที่ผมควรทำแล้วดังนั้นผมไม่รู้สึกผิดอีกต่อไปผมพยายามอย่างดีที่สุดแล้วเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันสร้างสไตล์ฟุตบอลเกมรุกที่สวยงามซึ่งเจ้าของทีมชุดใหม่ควรนำไปใช้แต่แทนที่จะทำแบบนั้นพวกเขากลับทำลายมันเสียเอง เฟอร์กูสันนำแมนยูสถาปนาเป็นหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกและครองความเป็นมหาอำนาจลูกหนังเมืองผู้ดีแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในช่วงที่เขากุมบังเหียนก่อนที่จะวางมือในปี 2013 และเข้ามารับบทบาททูตสโมสรแต่สุดท้ายโดนแรดคลิฟกับพวกพ้องสั่งยุติสัญญาของป๋าเมื่อปีที่ผ่านมา จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้คันโตน่าจัดหนักจัดเต็มแบบไม่เกรงใจเกี่ยวกับมุมมองของแรดคลิฟที่ตัดสินใจทำเรื่องดังกล่าวเมื่อเขาให้สัมภาษณ์เมื่อต้นปีนี้พร้อมทั้งตั้งคำถามเกี่ยวกับแผนของแรดคลิฟที่จะสร้างสนามใหม่ความจุ 100,000 ที่นั่งด้วย ผมจำห้องแต่งตัวที่มีนักเตะและเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันได้ทุกคนที่คุณอาจไม่รู้จักเหล่านั้นช่วยให้พวกเรารู้สึกเหมือนอยู่บ้านและเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวการให้ความเคารพกับคนเหล่านี้ก็สำคัญพอๆกับการเคารพผู้จัดการทีมและเพื่อนร่วมทีมของคุณ นับตั้งแต่แรดคลิฟเข้ามาทุกอย่างกลับตรงข้ามโดยสิ้นเชิงเขาไม่ต้องการให้เซอร์อเล็กเฟอร์กูสันเป็นทูตสโมสรอีกต่อไปเขาเป็นมากกว่าตำนานและผมคิดว่าเราต้องหาวิญญาณของสโมสรกลับคืนมาทีมผู้บริหารชุดนี้พวกเขาพยายามทำลายทุกอย่างไม่เคารพใครเลยแถมยังอยากเปลี่ยนสนามด้วย สนามแห่งนี้เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของสโมสรสำหรับผมอาร์เนอร์สูญเสียวิญญาณของพวกเขาไปเมื่อย้ายออกจากไฮบิวรี่และผมมั่นใจว่าแฟนบอลหลายคนยังคิดถึงไฮบิวรี่มันเหมือนเวลาเข้าไปในบ้านแล้วรู้สึกถึงพลังพิเศษลองจินตนาการดูซิว่าลิเวอร์พูลจะเล่นในสนามอื่นที่ไม่ใช่แอนฟิลด์สิมันเป็นไปไม่ได้ผมก็คิดว่าแมนยูไม่สามารถเล่นในสนามอื่นที่ไม่ใช่โอลด์แทฟฟอร์ดได้เช่นกัน แต่ผมคิดว่าบางทีพวกเราอาจจะเป็นพวกเพ้อฝันและพวกเขาเป็นเหมือนพวกหัวการค้าและนักวางแผนมากกว่าผมเกลียดเรื่องแบบนี้ผมเกลียดการตัดสินใจแบบนี้ ผมเชียร์ยูไนเต็ดเพราะว่าผมรักยูไนเต็ดจริงๆแต่ตอนนี้ถ้าผมเป็นแฟนบอลและต้องเลือกสโมสรผมไม่คิดว่าจะเลือกเชียร์ยูไนเต็ดเพราะผมไม่อินกับการตัดสินใจแบบนี้ของผู้บริหารคุณรู้สึกอินกับโปรเจกต์พวกนี้ไหมล่ะแต่ส่วนตัวผมไม่คิดอย่างนั้น ขณะเดียวกันคันโตน่ายังได้วิจารณ์บรรยากาศที่โอลด์แทฟฟอร์ดว่าไม่เข้มข้นเหมือนเดิมโดยที่เป็นแบบนี้เพราะแฟนบอลจากหลายๆแห่งในโลกมายังสนามแห่งนี้เพื่อไปซื้อของที่ร้านจำหน่ายสินค้าที่ระลึกเท่านั้น บรรยากาศในสนามมันแตกต่างไปจากเดิมน่าเสียดายจริงๆ ผมเพิ่งไปโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อฤดูกาลที่แล้วในเกมที่พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้และผมคิดว่ามันเงียบมาก แฟนบอลยูไนเต็ดชอบเดินทางไปดูเกมเยือนเพื่ออยู่กับแฟนบอลตัวจริงมากกว่า การต้องอยู่ท่ามกลางผู้คนที่มาจากหลายส่วนของโลกเพียงเพื่อไปซื้อสินค้าที่ร้านของสโมสร เราต้องใกล้ชิดกับสิ่งที่แท้จริงของฟุตบอลกับคนทำงาน ฟุตบอลคือกีฬาของชนชั้นแรงงาน ดังนั้นนี่คือสิ่งสำคัญที่เราไม่ควรสูญเสียมันไป ถ้าผมอยู่ที่อังกฤษผมอยากเป็นแฟนบอลของสโมสรระดับดิวิชั่น 3 หรือ 4 ผมหาแรงกระตุ้นแบบที่เคยมีในอดีตไม่เจอ มันไม่ใช่ความผิดของแฟนบอล แต่มันเป็นความผิดของคนที่บริหารสโมสร และระบบเศรษฐกิจต่างหาก คันโตนาระบุ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ